สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคนนะครับที่อยู่ที่บ้านก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา เรียนเรื่องการคูณ กับการคูณด้วยเลขเก้านะครับว่า มันมีความสัมพันธ์ยังไงระหว่าง ตัวคูณผลลัพธ์แล้วก็เลขโดดนะครับวันนี้ครูเขียนมาให้ดูก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ดูนะครับ เก้าคูณหนึ่งนะครับเท่ากับเก้านะครับก็คือเอาเก้าบวกศูนย์ก็เท่ากับเก้าจนว่า ผลลัพธ์ ของมันจะเป็นเลขหนึ่งหลักสองหลักสามหลัก หรือสี่หลักยังไงก็ตามนะครับถ้านำผลรวมของ ผลลัพธ์มันทั้งหมดมาบวกกัน มันจะได้เก้าทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปเก้าคูณสองนะครับได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดเลขโดดของมันก็คือเลขหนึ่ง กับเลขแปดก็เอาเลขหนึ่งบวกเลขแปดก็จะเท่าเท่ากับเก้านะครับ ต่อไปเก้าคูณสามเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เอาเลขโดดมาบวกกันคือเลขสอง กับเลขเจ็ด ได้เท่ากับเก้านะครับสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า ต่อไปเก้าคูณสี่เท่ากับ สามสิบหกนะครับเท่ากับสามสิบหกก็นำเลขสามบวกเลขหกนะครับก็จะได้เท่ากับเก้านะครับ ต่อไปนะครับเก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้าก็นำเลขสี่บวกกับเลขห้านะครับก็จะได้เท่ากับเก้า ครับ ต่อไปเก้าคูณหกเท่ากับ เท่ากับนะครับเท่ากับ ห้าบวกสี่ก็เท่ากับเก้าเช่นเดียวกันนักเรียนจะเห็นความสัมพันธ์ของมันนะครับว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยจะได้เท่ากับเก้าตลอดนะครับเมื่อนำเลขโดดมาบวกกันแล้วนะครับ ส่วนความสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะได้ตั้งแต่นะครับเห็นไหมครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สี่เดี๋ยวถ้ามีเลขต่อไปมันก็จะลงต้นลงไปเรื่อยๆเป็นสาม สอง หนึ่งนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเริ่มต้นด้วยเลขเก้าสูงสุดแล้วถัดมาก็ลดลงมาสูงสุดขึ้นต่ำสุดขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอันนี้เป็นความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์สวนทางกันเพราะผลลัพธ์มันจะได้เท่ากับเก้าตลอดนะครับนี่คือความอัศจรรย์ของผลลัพธ์ที่คูณด้วยเลขเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูเก้าคูณเจ็ดต่อเลยนะครับ เก้าคูณเจ็ดเท่ากับหกสิบสาม เห็นไหมครับเลขโดดมาบวกกันก็คือเก้าบวกสามอ่ะขอโทษนะครับหกบวกสามเท่ากับเก้านะครับ เก้าคูณแปดเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นำเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะครับ ต่อไป เก้าคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ดนะครับก็จะได้เท่ากับแปดบวกหนึ่ง เท่ากับเก้า นะครับเก้าคูณสิบเท่ากับเก้าสิบนะครับ เอาเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เขียนไหมครับ ต่อไปนะครับ เก้าคูณสิบเอ็ดเท่ากับเก้าสิบเก้า นำเลขเก้าบวกเลขเก้า นะครับได้สิบแปดแต่คนบอกว่าทำไมถึงไม่ได้เก้า อันนี้ยังเป็นเลขโดดอยู่ครับนำเลขโดดของสิบแปดเนี่ยแหละก็คืออ่าหนึ่งบวกแปดหรือแปดบวกหนึ่ง การบวกสามารถสลับที่กันได้นะครับการคูณเช่นเดียวกันสามารถสลับที่กันได้ยกเว้นการลบกับการหารไม่มีคุณสมบัติการสลับที่นะครับก็จะได้แปดบวกหนึ่งหรือหนึ่งบวกแปดก็เท่ากับเก้า นะครับ ต่อไปเก้าคูณสิบสองเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดนะครับ นักเรียนจะเอาสิบบวกแปด ได้สิบแปด แล้วนำเลขหนึ่งบวกเลขแปดก็ได้เท่ากับเก้าหรือนักเรียนจะเอา หนึ่งบวกศูนย์บวกแปดก็เท่ากับเก้า นักเรียนสังเกตได้ว่า ความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ของผลลัพธ์ที่มันคูณด้วยเก้าเนี่ย ความสัมพันธ์ของผลลัพธ์ที่คูณด้วยเก้าเนี่ยเมื่อนำเลขโดดพวกเนี้ย มาบวกกันแล้วเนี่ย มันจะได้เท่ากับเก้าตลอด ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นจะเป็นเลข หลักเดียว นะครับเป็นเลขหลักเดียวหรือเป็นเลขสองหลักก็ตามนะครับหรือเลขตัวนั้นจะเป็นเลขสามหลักก็ตาม เมื่อนำผลบวกเมื่อเมื่อนำมาบวกกันแล้วเนี่ยนำเลขโดดมาบวกกันแล้วเนี่ยมันจะได้เท่ากับเก้าเสมอ ก็สวัสดีครับนักเรียนคลิปที่สองนะครับเดี๋ยว คลิปที่หนึ่งนั้นเราสอนเรื่องของการคูณด้วยเก้าไปแล้วนะครับที่ครูยกกระดาษให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะสอนเรื่องการคูณด้วยเก้าด้วยนิ้วนะครับนักเรียนยกขึ้นมานะครับ สิบนิ้วนะครับ ยกขึ้นมาสิบนิ้วนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็หันหน้าเข้าหาตัวเองนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่า เก้าคูณหนึ่งนะครับก็เอาเลขหนึ่งลงนะครับ นะครับก็จะ เหลือนิ้วทั้งหมดเก้านิ้วนี่คือผลลัพธ์ของมันนะครับก็คือเก้าคูณหนึ่งเท่ากับเก้านะครับต่อไปนะครับเก้าคูณสองก็คือเลขที่สอง อันนี้หนึ่งอันนี้สอง เก้าคูณสองได้สิบแปดนะครับ นักเรียนเห็นผลลัพธ์ยังครับสิบแปดก็คืออันนี้เลขหนึ่งอันนี้เลขแปดนะครับได้สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดผลลัพธ์มันอยู่ตรงไหนผลลัพธ์ก็คืออยู่ตรงเลขสอง แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเลขเจ็ดนะครับก็คือเจ็ดนิ้วนะครับ ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ เก้า สี่นะครับเก้า สี่ สามสิบหก นะครับตรงนี้ก็เป็นเลขสามผลลัพธ์นะครับเป็นเลขสามตรงนี้ก็เป็นเลขหกนะครับเก้า สี่ สาม หก เก้า ห้า เก้า ห้า สี่สิบห้านะครับเก้า ห้า สี่ ห้าผลลัพธ์ของมันคือสี่ตรงนี้คือห้า เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก เก้า หก นี่คือเลขหกนะครับตัวคูณก็คือเลขหก เก้า หก ห้าสิบสี่ อันนี้คือเลขห้านี่คือเลขสี่ นะครับเก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ดนะเก้า เจ็ดก็เป็นหกสิบสามนะครับตรงนี้คือเลขหก นี่คือเลขสามนะครับเก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เก้า แปด เจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสอง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะครับ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เก้า สิบเป็นเก้าสิบนะครับ อ่าอันนี้เก้าสิบเป็นเก้าสิบนะครับจะสังเกตได้ว่าผลลัพธ์ของมันนะครับทั้งหมดนี้นะ เมื่อเอาเลขโดดมารวมมาแล้วที่ครูสอนไปเมื่อกี้ก็จะได้เท่ากับเก้าตลอดนะครับก็เดี๋ยวทบทวนอีกหนึ่งรอบนะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าทั้งหมดยกนิ้วขึ้นมานะครับสิบนิ้วนะครับ สิบนิ้วนะครับแล้วก็ มาประกบกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้ ผู้ปกครองที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับช่วยกันแล้วก็ดูแล้วก็ช่วยกันทำด้วยนะครับ ตอนนี้นักเรียนทุกคนยกนิ้วขึ้นมาเลยครับยกนิ้วขึ้นมานะครับไปช้าๆนะครับก็คือเก้าคูณหนึ่งนะครับเท่ากับเก้านะครับเก้าคูณสอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนี่คือเลขสองนี่คือเลขเจ็ดนะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด หก สาม เก้า แปด เจ็ด สอง เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เก้า สิบ เป็นเก้าสิบเมื่อนักเรียนได้แนวคิดนะครับได้แนวคิดตรงนี้แล้วนะครับ ให้ผู้ปกครองนะครับช่วยฝึก ช่วยฝึกลูกของตัวเองนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีใบงาน ให้ไว้นะครับตอบ ใบงานให้ไว้เนี่ยจะเป็นเลขที่คูณกันเป็นสองหลักนะครับแต่โดยการใช้นิ้วเช่นเดียวกันคลิปนี้ก็ นักเรียนไปฝึกเฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับ แค่นี้ครับ